อ่า ตอนนี้นะครับเข้าเขาเรียกบรรยากาศตอน
กลางคืน
ยามอ่าค่ำคืนของบ้านอีต่องเหมืองปิล๊อกนะครับบรรยากาศสวยงามมากอากาศเย็น เย็นมากนะครับ สวย นี่เหมือนเกาหลี อ่า เดี๋ยวผมให้ดู ตรงบ่อน้ำ นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนสวยงามมากนะครับ เย็นอากาศ เหมือนมาเกาหลีตอนกลางคืน แต่นี่คือบ้านอีตอง <laughs> นะครับ สวยมากนะครับ อากาศดี อากาศดีจริงๆครับ
เย็นมากๆเลย
อากาศเย็น
เดี๋ยวนี้จะหาของกินของกินเพียบเลย
อันนี้ อันนี้เรามาหาของกินนะยาม คืนนี้นะครับ เราพักที่นี่ เป็นตลาดกลางคืนนะครับ สยามตลาดอ่า ให้คนเดิน เป็นถนนคนเดิน โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังปลูกเขาเรียกป้ายอะไร
ป้ายอะไรไม่รู้
ป้ายสัญญา มันเป็นการสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเกาหลีนะ
ไม่รู้
หน้าบ้านอีต่อง
หน้าอีต่อง ส่องแต่ง
เนี่ยบรรยากาศ
เอาละ
ได้ไหมสำเร็จเปล่า
ได้
เออ
โอเค
โอเค เรียบร้อย